คนสองฝั่งน้ำต่างก็รู้ว่า น้ำจืดน้ำเค็มใช้งานแยกกัน ชาวแพรกน้ำแดง มาร่วมใจขันแข่ง วิจัยช่วยกัน
ภาพรอยยิ้มของชายหนุ่มสองคนที่เดินจับมือร้องเพลงกันอยู่นี้ ถือเป็นตัวแทนแสดงให้เห็นถึงความสุขของชาวชุมชนแพรกหนามแดงอำเภออัมพวาได้เป็นอย่างดีว่า ปัญหาความขัดแย้งที่รุนแรงเรื้อรังมามากกว่า 20 ปีของคนสองฝั่งน้ำคือบ้านน้ำจืดและก็น้ำเค็มได้ยุติลงด้วยการหาทางออกร่วมกัน จนสามารถยกระดับคุณภาพชีวิต และการประกอบอาชีพที่ยั่งยืนได้
พื้นที่ของเราเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่รอยต่อสองน้ำ น้ำจืดและน้ำเค็ม คนก็เลยถูกแบ่งออกเป็นสองวิถีโดยบังเอิญ ด้วยระบบน้ำนี่แหละ ผู้ที่อยู่ซีกน้ำเค็มก็จะทำภาคประมง ผู้ที่อยู่ซีกน้ำจืดก็จะทำภาคเกษตร
วิถีชีวิตสองแบบทำให้เกิดปัญหาว่าน้ำหมู่บ้านฝั่งหนึ่งกลายเป็นส่วนเกินหรือเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการของอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วถ้าน้ำเค็ม ลุกเข้ามาก็ปัญหาของผมก็คือปลาฟัก ไข่ไม่ได้ไข่ฟอหมดมันเสียหายประการประกอบอาชีพประกอบก็ประกอบไม่ได้นะฮะก็การทำมากินก็ลงทุนนะทีนี้ก็ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้นะฮะเพื่อ เอาชีวิตรอดครับผม
เสียงจากชาวบ้านน้ำจืดที่มีปัญหาด้านการเกษตรจากน้ำเค็มที่เข้ามา ก็ไม่ต่างกันกับชาวบ้านน้ำเค็มที่เดือดร้อน ตอนที่มีน้ำจืดถูกปล่อยเข้านากุ้งเช่นกัน แต่ทุกปัญหามีทางออกเสมอ และคำตอบเรื่องนี้ก็คือ นวัตกรรมการเปิดปิดประตูระบายน้ำด้วยหลักการหับเผย หรือการสวิงที่ไม่ต้องใช้คนเปิดปิด ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ชาวชุมชนแพรกหนามแดง ร่วมกันหาจนเจอด้วยการดัดแปลงประตูระบายน้ำของกรมชลประทานที่มีอยู่ ให้สามารถเปิดปิดได้โดยอัตโนมัติ
ทุกสิ่งที่คิดเนี่ยนวัตกรรมพวกเนี้ย มันต้องสอดคล้องกับวิถีของผู้คนในพื้นที่
ไอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยชาวบ้านใช้บานหับเผยในการดันน้ำบ่อกุ้งซึ่งมันมีอยู่แล้วชาวบ้านเนี่ยเขาคิดเอาท่อดันน้ำเขาบ่อกุ้งเนี่ยเวลาเขาดันน้ำเขาบ่อกุ้งเนี่ยฝาท่อมันจะเปิดเองดับเครื่องฝาท่อก็จะปิดเอง
พอน้ำทะเลสูง
สูงสุดมันก็จะปิดตัวมันเอง น้ำจืดสูงสุดมันก็จะสไลด์ออกของมันเอง โดยที่คนมาจัดการตอนแรกว่าเราต้องการระดับน้ำจืดเท่าไหร่ เกินจากนั้นประตูทำงานเองโดยที่คนไม่ต้องมาแตะแล้ว
เมื่อแก้ปัญหาได้ตรงจุดแบบเกาถูกที่คัน นับตั้งแต่ปี 2546 ด้วยการร่วมสร้างประตูระบายน้ำหับเผยนี้ ก็ได้ช่วยปรับสมดุลปัญหาน้ำจืดน้ำเค็มได้อย่างลงตัวทำให้ชุมชนเข้มแข็งขึ้น ต่อยอดการร่วมแรงร่วมใจรักโลกได้อีกหลายอย่าง เช่น การทำนาข้าว การปลูกพืชผัก เลี้ยงสัตว์ นากุ้ง แล้วก็เลี้ยงปลาเป็นต้น ล้วนแล้วแต่เป็นการเกษตรแบบออร์แกนิก ปลอดสารพิษทั้งหมด
ตอนนี้เราพยายามที่ทำเรื่องสิ่งแวดล้อมทำอย่างไรให้อากาศดีนะครับมลพิษดี สิ่งแวดล้อมดีอันนี้เราพยายามที่จะส่งเสริมและจะให้เกษตรกรนั้นทำข้าวปลอดสารเราจะไม่ใช้สารเคมีจะใช้แบบสารชีวภาพให้มากขึ้น
ความยั่งยืนจากการร่วมแรงร่วมใจกันของคนในชุมชนทำให้การประกอบอาชีพการเกษตรและการประมงสามารถอยู่ได้และยั่งยืน เพราะว่าอยู่อย่างเข้าใจธรรมชาตินั่นเอง แม้สิ่งแวดล้อมและความเปลี่ยนแปลงโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร แต่การดำรงอยู่ของคนต้องดำรงอยู่ให้ได้ อย่างการปรับตัวร่วมใจกันของชาวชุมชนแพรกหนามแดงอัมพวา สมุทรสงคราม